สวัสดีครับผม Boad Projector นะครับ วันนี้ก็มีลูกค้านะครับผมเป็น Toyota fortuner Champ นะครับผมลูกค้าเนี่ยประสบปัญหาไฟหน้าเดิมไม่สว่างนะครับ แล้วก็ตัวเลนส์ไฟหน้าของลูกค้าเนี่ยก็ค่อนข้างเสื่อมสภาพแล้วนะครับผมมีแลกเกอร์ลอกบ้างเป็นบางส่วนนะครับ แล้วก็ เหลืองเล็กน้อยนะครับผมแต่ลูกค้าไม่อยากขัดแล้วเนาะก็อยากเปลี่ยนไปเลยให้มันใสๆเลยนะครับ มาติดตั้งนะครับเลือกติดตั้งเป็นโปรเจคเตอร์ Bi แอลอีดี นะครับตัวนี้ลูกค้าเลือกไว้เป็น Hexa เอช เจ็ด นะครับผมอ่าลองมาดูกันนะครับ ไฟหน้าเดิมของลูกค้าที่บอกว่าไม่สว่างเนี่ยมันประมาณไหนนะครับ อ่าตัวนี้เป็นไฟต่ำนะครับ ข้างขวาสูงนะครับ ข้างซ้ายต่ำนะครับผม อ่าไฟสูงก็เช่นกันนะครับ เพราะว่าอ่า Fortuner ตัวนี้นะครับ เวลาที่เราปรับไฟหน้าเนี่ยทั้งสูงทั้งต่ำเขาจะไปคู่กันเลย เพราะฉะนั้นข้างขวาสูงกว่าซ้ายในตอนนี้ไฟสูงก็ข้างขวาจะสูงกว่าซ้ายเช่นกันนะครับ ไฟสูงถือว่าพอใช้ได้นะครับ แสงพุ่งดีนะครับ แต่ไฟต่ำเนี่ยแสงบางมากๆนะครับผม อ่าจุดที่แสงเข้มที่สุดนะครับ คือบริเวณตรงนั้นนะ เดี๋ยวเราจะลองมาดูกันนะครับว่าตรงที่แสงเข้มที่สุดเนี่ยทำค่าลักได้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อ่าเดี๋ยวพ่อค้าตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ จะวัดให้ดูนะครับว่าค่าลักตรงจุดที่แสงเข้มที่สุดเนี่ยได้อยู่ที่เท่าไหร่ ตัวนี้นะครับเครื่องวัดค่าลักเนี่ยมันเป็นจอสีนะครับ เพราะฉะนั้นทางร้านจะใช้การล็อกแม็กนะครับ จับค่าลักได้สูงสุดที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ เราจะครอบปิดไว้เลยนะครับ แล้วลองเข้ามาดูกัน อ่าค่าลักได้อยู่ที่ สามร้อยแปดสิบแปดจุดสาม ลักนะครับ ตัวนี้ถือว่าไม่ผ่านมาตรฐานนะครับ เห็นไหมตัวนี้เราไปรับแสงอะไรมันก็จะไม่เพิ่มแล้วนะ เพราะว่าถ้าเรายิ่งเอาเข้ามาใกล้ถ้าไม่ปิดฝานะครับ ค่าลักมันจะสูงนะครับ แต่ว่าตรงนี้ระยะ เจ็ดจุดห้า เมตรนะครับ ได้อยู่ สามร้อยแปดสิบแปดจุดสาม ลักนะครับ ก็ หักค่าแสงธรรมชาตินะครับ ค่าแสงจากหลอดนีออนอะไรพวกนี้ออกไปประมาณ หนึ่งร้อย ลักนะครับ ก็จะเหลือค่าลักจริงๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามร้อย ลักเท่านั้นเองนะครับ ตีเป็นตัวกลมๆนะ ถือว่าไม่ผ่านมาตรฐานนะครับ ผ่านมาตรฐานจะต้องอยู่ที่ สี่ร้อย ลักขึ้นไป นะครับ อ่า โอเคครับผม ลูกค้าเลือกติดตั้งเป็น Hexa เอช เจ็ด สาม นิ้ว Bi แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ ไม่ใส่วงแหวนนะครับ ก็คือเอาเป็นรูปร่างหน้าตาเหมือนเดิมๆแบบนี้นะครับผม ลองมาดูกันนะครับว่าหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ย แสงลูกค้าที่ได้เนี่ยจะเป็นยังไงและค่าลักจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับผม
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop.
โอเคครับผมก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ Fortuner Champ คันนี้นะครับผมนี่มีเปลี่ยน หน้าเลนส์ใหม่ๆนะครับหน้าเลนส์ตัวนี้หน้าตัวใสๆครับผมแล้วก็อัปเกรดนะครับชุดโปรเจคเตอร์จากของเดิมนะครับเป็นฮาโลเจนโปรเจคเตอร์นะครับอัปเกรดเป็น Bi แอล อี ดี นะครับ Hexa เอช เจ็ด สาม นิ้วนะครับผม Bi แอล อี ดี นะครับคำว่า บี ไอ คือมีสูงต่ำในตัวนะครับเท่ากับว่าหลังจากติดตั้งไปแล้วนะครับคันนี้จะกลายเป็นไฟต่ำสองดวงไฟสูงสี่ดวงทันทีนะครับเพราะโปรเจคเตอร์ทำสูงต่ำในตัวด้วยครับผม อ่าโอเคเดี๋ยวเรามาดูแสงกันครับว่าจะต่างจากของเดิมสักแค่ไหนนะครับ ไฟต่ำนะครับเป็นไบ แอล อี ดี นะครับเปิดปุ๊บติดปั๊บสว่างทันทีไม่ต้องรอ recharge เหมือนไบซีนอนนะครับผมและสังเกตเวลายกไฟสูงนะครับ เห็นไหมครับ ไฟสูงที่เราเห็นยกสีขาวนี่คือเป็นของไบ แอล อี ดี นะครับแล้วก็ที่เราเห็นเหลืองๆนั่นคือไฟสูงเดิมของรถนะครับผมนี่จะเป็นไฟสูงสี่ดวงแบบนี้เลยครับผม อ่าโอเคครับหล่อๆเลยทีนี้ลองมาดูเรื่องอัตราการแยงตากันนะครับสังเกตดูนะครับ คัทออฟนะครับตัดคมชัดเจนแบบนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นหมดห่วงครับผม อ่าดูนะครับมองสวนได้จากหน้ารถแบบนี้นะครับเราจะเห็นไฟหน้าเป็นจุดเล็กๆแค่นี้เท่านั้นเองนะครับแต่ประเทศไทยไม่ได้วิ่งสวนกันตรงๆแบบนี้นะครับสวนกันตรงๆแบบนี้คือชนนะครับประเทศไทยวิ่งซ้ายแซงขวาสวนกันบริเวณด้านขวานะครับอ่า พ่อค้าตั้งกล้องให้อยู่ในระยะเดียวกับตัวโปรเจคเตอร์นะครับแล้วค่อยๆลดต่ำลงเรื่อยๆนะครับผม ต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับ อ่านี่ครับผมเห็นไหมครับขึ้นมานิดเดียวไม่แยงตาเลยนะครับจะไม่มีแบบว่าค่อยๆฟุ้งค่อยๆแยงตาไม่มีนะครับลงมานิดเดียวแยงตาคือแยงตาเลยขึ้นไปก็ไม่แยงตาเลยนะครับก็คือ แบบนี้นะครับผมถ้าระยะสายตาเราอยู่พ้นแสงขึ้นมาแบบนี้ไม่แยงตาแน่นอนนะครับต่ำกว่าแสงลงมานะครับแยงตาเลยนะครับจะไม่มีละอองแสงแบบว่าค่อยๆฟุ้งค่อยๆแยงตาไม่มีเลยนะครับระยะแยงตานะครับอยู่ เกือบๆถึงป้ายทะเบียนเลยครับผมเพราะฉะนั้นหมดห่วงครับไม่มีรถรุ่นไหนที่คนขับนั่งขับแล้วเตี้ยขนาดนี้แน่นอนอ่าเดี๋ยวลองมาดูค่าลักกันนะครับว่าหลังจากติดตั้งไปแล้วเนี่ยได้ค่าลักที่เท่าไหร่นะครับของเดิมนะครับรวมแสงธรรมชาติแล้วอะไรแล้วเนี่ยไม่ถึงสี่ร้อยลักนะครับเดี๋ยวลองมาดูตัวนี้กันนะครับ อ่าเราจะวัดในจุดเดิมนะครับถ้าเรามองไปเนี่ย สังเกตดูว่าแสงจะต่างจากเดิมนะครับจะไม่มีจุดไหนที่สว่างกว่าจุดไหนเลยเหมือนกับตอนไฟหน้าเดิมเราจะเห็นตรงนี้สว่างกว่าใช่ไหมครับแต่อันนี้คือแสงคือจะเกลี่ยทั่วเลยนะครับเราจะวัดตรงจุดที่เราวัดไฟหน้าเดิมนะครับตรงนี้ อ่า โอเคครับพ่อค้าขอตั้งกล้องไว้แบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะวัดแล้วก็ล็อกแม็กเหมือนเดิมนะครับ หาจุดที่แสงเข้มที่สุดนะครับนิดหน่อยนะครับแล้วก็ปิดเลยครับผม อ่าครอบไปเลยแล้วก็มาดูครับผม นี่ไม่มีจุดนะครับค่าลักอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด ลักนะครับก็ลองคิดดูครับว่ามันมากกว่าเดิมขนาดไหนนะครับจากไม่ถึงสี่ร้อยนะครับเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด ลัก นะครับนี่นะครับไม่ขยับแล้วนะครับเพราะว่าครอบฝาไปแล้วเห็นไหมครับผม อ่าต่างจากเดิมมากๆเลยครับอ่าทีนี้เดี๋ยวลองมาดูการจำลองสถานการณ์นะครับอัตราการแยงตานะครับสะท้อนจากกระจกด้านหลังนี้นะครับเดี๋ยวพ่อค้าจะเอาป้ายออกนะครับแล้วจะจำลองสถานการณ์ให้ดูว่าถ้าเรานะครับขับรถสวนกับ Fortuner คันนี้เราจะเห็นไฟหน้าเขาแยงตาแบบไหนยังไงครับผมโอเคครับผมไฟหน้าเปิดอยู่นะครับกล้องยังอยู่นอกตัวรถนะครับผมอ่าเอากล้องเข้ามาในตัวรถนะครับบริเวณพนักพิงนะครับระยะเดียวกับระยะสายตาเราเลยเวลาที่เรานั่งขับรถนะครับเห็นไหมครับเราขับสวนกับ Fortuner คันนี้ครับเราจะเห็นไฟหน้าเขาเป็นลักษณะแบบนี้ครับผมจุดเล็กๆเลยนะครับแต่ถ้าไฟสูงแยงตาเห็นไหมครับผมต่ำไม่แยงตาสูงแยงตาครับต่ำไม่แยงตาสูงสว่างไกลทั้งซอยครับผม โอเคครับผมรอๆจบๆเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับงานติดตั้งของทางร้านนะครับใช้ตู้อบโคมชิวกาวใหม่การันตีโคมไม่ช้ำน้ำไม่เข้านะครับมีประกันโคมช้ำน้ำเข้าให้สิบปีนะครับมีปัญหาน้ำเข้าเข้ามาได้เลยครับแก้ไขให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมประกันตามอายุกาวเลยนะครับแม้กระทั่งโคมมาเดิมๆกับรถเนี่ยสิบปีก็มีโอกาสน้ำเข้าค่อนข้างสูงแล้วเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวนี้เราใส่กาวใหม่เป็นกาวชนิดเดียวกับที่ชิวโคมมาจากศูนย์เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็มีอายุกาวอยู่ที่สิบปีเหมือนกันนะครับประกันให้สิบปีเลยนะครับงานสายไฟนะครับทางร้านร้อยผ่านกระดูกงูทุกเส้นนะครับ นี่บัดกรีสายไฟด้วยตะกั่วทุกเส้นนะครับและใช้ท่อหดนะครับผมอ่าแบบนี้เลยครับผมทำไปหล่อๆจบๆดีๆเนียนๆเลยครับสนใจสินค้านะครับสนใจงานติดตั้งดีๆเนียนๆร้านโบ๊ทโปรเจคเตอร์สี่แยกไฟแดงเขาน้อยปลวกแดงเขตติดต่อจังหวัดชลบุรีระยองช่องทางการติดต่อพ่อค้าจะทิ้งไว้ที่ซ้ายมือล่างของจอคลิปนี้พ่อค้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พ่อค้าด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางร้านเราเราไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want.